สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จะมา รีวิวนะครับนำเสนอ เป็นแอป แต่ง รูปภาพนะครับแต่งข้อความตัวหนังสือนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับตัวหนังสือ สวยๆนะครับ แอปนี้ก็จะมีชื่อว่า Linecamera นะครับ สำหรับ เพื่อนๆเข้าไปโหลดกันได้เลยนะครับที่ Play Store นะครับพอโหลดมาแล้วนะครับ ก็กด เข้าใช้งานนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็เลือก พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเลือก เลือก รูปภาพนะครับอย่างเข้าไปที่แกลเลอรี่นะครับที่เราถ่ายถ่ายไว้นะครับ ที่เราได้ถ่ายไว้แล้วนะครับอันนี้ สมมุติว่า ผมเลือก เป็นรูป แอร์ก็แล้วกันนะครับอย่างเงี้ย พอกดมาแล้วนะครับ กดเลือกภาพแล้วก็กดตรงเมนูเลือกนะครับ ทีนี้ ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเมนูนะครับ ต้องการแต่ง รูปร่างหน้าตา ปรับ ขาวอย่างเงี้ยนะครับปรับได้หมดนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีลูกเล่นอยู่ครับมีผิวมีสี ปรับได้หมดนะครับ ทีนี้ตรง ตรงอันนี้ เป็นเมนูตัดนะครับเนี่ย ครอบตัดนะครับเราต้องการขนาดรูปภาพ แบบไหน ก็ได้หมดนะครับทีนี้เลื่อนมานะครับที่ใช้หลักๆนะครับเลื่อนหาดูก็จะมีของข้อความนะครับข้อความ ส่วนใหญ่เราต้องการ แต่งให้มันดูเป็นข้อความที่น่าสนใจ ยิ่งขึ้นนะครับพอเราเลือกตรงนี้ก็กดคำว่าข้อความนะครับ ใส่ ตัวหนังสือที่เราต้องการนะครับอย่างผม จะล้างแอร์ เนี่ย แล้วก็พิมพ์เลยนะครับ สมมติว่าเราจะทำเป็นหน้าปก อย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลือกฟอนต์ ตรงนี้พอมันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ขยายได้นะครับ เปลี่ยนสีนะครับเนี่ย ต้องการสีอะไรก็จิ้มเอานะครับ สมมติสีเหลืองนะครับตรงนี้ใส่ขอบนะครับ ตรงนี้ตัวหนังสือต้องการหนาก็เลื่อนได้ พอขอบก็เลือกสีนะครับเอาสีดำ สีดำเอาจะเอาเยอะ เอาเงามากน้อยนะครับความหนา ก็ประมาณนี้ครับเราต้องการ มาหมุนได้ อาจจะให้มันเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดนะครับขยาย ตะแคงอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับได้หมด อ่า อันนี้ใช้สำหรับตกแต่งนะครับเป็นปก ได้นะครับ ประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้แอปนี้นะครับในการแต่ง เป็นข้อความนะครับ อพอเราเลือกตรงนี้แล้วครับก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ แล้วก็กดตรงคำว่าเห็นไหมครับเขียวๆข้างล่างนะครับบันทึก มันก็จะบันทึกให้เรานะครับเนี่ยเห็นไหมครับเสร็จสิ้นการบันทึก ก็จะประมาณนี้แล้วเราก็กดโอเคอย่างเงี้ยครับมันก็จะออกไปที่ หน้าตาหน้าต่างแอปนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ออกจากแอปได้เลยทีนี้ถ้าเราต้องการ ต้องการ ภาพต่อไปแล้วก็ เลือกภาพอื่นๆได้ที่เราต้องการนะครับเราจะเอาภาพไหนเราก็เลือกได้เลย ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ยากนะครับง่ายๆประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับเลือกมา จะเป็นภาพเราจะถ่ายเอาใหม่ ก็ได้นะครับเป็นภาพปะติด อะไรเงี้ยมันมีหัวข้อให้เลือกครับ อาจจะเป็นเพน แต่ส่วนใหญ่ผมจะเลือกแกลเลอรี่นะครับรูปถ่ายมาแล้วก็เอามามาแต่งเป็นปกเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ครับ ก็ ท่านไหนดูไม่ทันนะครับก็กลับไปดูอีกรอบนะครับหรือหยุดเราทำตามได้นะครับหยุดแล้วก็กดทำตาม ได้นะครับ ก็นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันกันนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการปกสวยๆนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับ แนะนำแอปนี้เลยครับไม่ผิดหวังใช้ดีครับผมก็ใช้แล้วใช้งานง่ายด้วยครับ ไม่ซับซ้อนยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากให้เป็นกำลังใจนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ก็อันนี้ก็ออก โปรแกรมนะครับ ก็ประมาณนี้